สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพา เอฟ ซี มาชมหน้างานหินคลุกนะครับนี่ก็ นี่ครับ เป็นไงครับพี่น้อง งาน หน้างานใหม่ครับตัวนี้เอ่อความยาวประมาณห้าร้อยเมตรนะครับผมนี่กำลัง mix ครับเริ่ม mix เมื่อวานเทครับวันนี้ mix นะครับผมแหม จัดมาเต็มใบเหมือนเดิมนะครับผมเออ เป็นไงจ้ะวะ คนอ่ะ เอ้ยเบาๆเอ้ยเบาๆเอ้ย เออเป็นไงเฮ้ยป๋าเหลาขับรถซิ่งกันวะมื้อนี้วะ แม่นป๋าเหลาบ่นี่ ดูอ่ะ โอ้ โอ้ มาทานเลยพี่น้อง เนี่ย โอ้ แม่ ฝีมือไม่ธรรมดานะผมเนี่ย ดูอะ แม่งพ่อใหญ่เหลาคือขับรถซิ่งกันว่ามันนี่วะแม่นป่ะนี่ ฮะ ใช่ป๋าเราไหมทุกคน โอ้ จุดใดเนาะเอา มิกครับมิก มาทานครับวะ เสียงรถเกียร์เราแสบดากเหมือนเดิมครับ เทอร์โบก็ไม่ได้ติดนะครับสองปีแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหนูกินเบ่หรอวะ ยากครับยากยากงาน นี่ มาครับ สายบทนะครับ สั่นสะเทือนถึงนรกนรกเลยนะครับผม อืม แหมรถเก๋งคนคุมงานครับ ผู้ใดมาคุมงานวะ แหมรถบดเรานี่นิ่มกริบครับ คิดว่าป้ายแดงดูน โคตรนิ่มอ่ะ ผมว่าน่าจะไม่ใช่ป๋าเหลาเกตหรอกครับ เพราะพ่อเหลาขับรถเก๋งมาครับ คุณนะป๋าเหลาน้ำมันมาส่งครับ ว่าแม่นแต่แท้วะ คนขับนี่น่าจะมาจาก แถวๆในหมู่บ้านนี่แหละนะครับ ป๋าบอกว่า คนขับมาใหม่นะ ผมยังไม่ได้ดูเลยมาถึงก็เห็นใส่แล้วครับนี่ นะ โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง จัดมาเต็มใบเหมือนเดิมนะครับ นะ คนขับแต่งครับ ที่แรกนึกว่าแต่ป๋าเหลานะครับไม่ใช่ครับ ว่าป๋าเหลาเราสิบ่ขับสไตล์นี่ครับป๋าเหลานี่รูปหน้ารูปหลังพ่อแล่นนี่อาลาดครับ นะอันนี้ เดี๋ยวไปถามป๋าก่อน ป๋าป๋า เออ ข่อยว่ามันเจ้าขับแม่ แม่นบ่ข่อยว่ามันเจ้าขับบ่แม่นบ่
ว้า
จะได้คนขับมาไสนี่เขมรบ่ฮะ คนขับแม่มาจากเขมรบ่
โอ้ยไปเขียนมาตั้งไหนครับ
<laughs> เบิ่งฝีมือเขาดิเบิ่งดิล่ะ
เออกูเจ็ดแล้วเร็ว้
โอ ตายแล้วมันมันใช่บ่นี่
กูขี่รถไปขี่รถไปรับเมียน้ำมันไป
เดี๋ยวถามถามมันกันมันเอามานำมาบ่นี่
แต่ว่าไปนู่นมันจ่าแล้วก็
โอ้ อ่ะ ดูครับ เริ่มเชฟหน้าแล้วครับ แหม คนขับก็แก้วเลยนะผมเฮ้ย แน่นตึ๊บครับบอกเลยว่าแน่นตึ๊บแบบนี้นะครับ แข็งปกนะครับ สุดจัด ประหลัดบอก เอาเรื่องนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแน่นดี เพราะรดน้ำมันน้ำถ้าเรารดน้ำได้มันก็จะได้ความแน่นนะครับมิก หลายๆรอบสักหน่อยนะครับ แข็งปกนะครับ ดูอะดูรถกัดไปนี่เหมือนผงปูนเลย นะครับประมาณนี้ครับผมนี่เขียวแนวนี้ สุดจัดนะครับ อ่ะมาดูครับเก็บงานอีกเส้นครับเส้นนั้นก็เสร็จแล้วไม่ได้ถ่ายนะทุกคน ไม่มีเวลาครับก็เลย พอดีช่วยขับรถบดด้วยนะครับ มาดูเส้นที่สองกันครับวันนี้ได้สองเส้นนะครับเดี๋ยวว่าจะว่า สุดโพด คนขับแจงครับคนขับแจง คนขับไม่สบายนะผม ก็ ถือว่าหน้างานสวยครับเจ๋วเลยนะครับตัวนี้ยกระดับพื้นดินด้วยนะ อ่าเป็นไงครับพี่น้องนี่แหละทีมงานเรา แก้วคือเอาครับ อยู่กับรถบดซาไกนะครับ ใช้ดีมากครับรถบดคันนี้เสียงนุ่มนะครับวิ่งดี สั่นสะเทือนถึงนรกครับ คนขับแต่ง บ้านเราไม่อยู่นะครับไปธุระนะครับผม เก็บขอบครับเก็บขอบพี่น้อง อ่ะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยครับสวัสดีครับ